สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแชร์อาหารกลางวันโรงเรียนดังสมุทรสาครให้น้อยไม่มีเติมผอ.บอกไม่อิ่มไปซื้อขนมกินเมื่อวันที่ 20 มิถุนายนเพจ Facebook ปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านตีแผ่เรื่องราวของสภาพอาหารกลางวันของเด็กๆในโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครที่มีปริมาณน้อยเด็กไม่อิ่มไม่ให้เติมแฟนเพจระบุว่าเป็นแบบนี้ทุกวันยกเว้นช่วงที่โรงเรียนรู้ตัวว่าจะมีการเข้าตรวจก็จะดีขึ้นหน่อยอาหารปริมาณน้อยเมนูซ้ำบ่อยรสจืดชืดผอ.พูดหน้าเสาธงไม่อิ่มไม่ให้เติมจัดให้ตามโภชนาการแล้วถ้าไม่อิ่มให้ไปซื้อขนมที่แม่ครัวกินสำหรับโรงเรียนแห่งนี้มีตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงป.6 ในเทอม 1/66 มีนักเรียนรวม 303 คนได้เงินอุดหนุนค่าอาหารกลางวันหัวละ 22 บาทคำนวณค่าอาหารกลางวันตกวันละ 6,666 บาท 1 ปีการศึกษามี 200 วันคิดเป็นเงิน 1,332,200 บาทต่อปีขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ